สวัสดีครับ พวกเราช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับผม ถอย วันนี้ได้ลิงนะครับผมมาขี่ช้าง ลูกช่าง เอา มา มา อันนี้ ถอยไป มาเร็ว นี่ ป้า ไอ้ตัวนั้นน่ะ อย่าเกี่ยง เออ นี่ กินหญ้าก่อนนะครับผม จับดีๆ นั่งดีๆ งั้นเนี่ย เป็นไร มันหากินหญ้า ดู ไปยิ้มหน่อย เออ เท่ยังเลยวะ ถอย บินหันหน้ามานี่หน่อยดิ นี่ อันนี้น้องไผ่นะครับผมมาแต่เช้าเลย อยากขี่ช้างนะครับ เท่แต่ว่า ขี่ช้างเล่น ถอย บินหน้ามา มา มา นะ นี่ บินหน้ามา มา ฮี หากินหญ้าข้างกำแพง เดินออกกำลังกาย คุณยายทองคำ บริหารงานโดยช่างไผ่ สมคิดเซอร์วิสนะครับวันนี้ ถอย ยืนเดินเล็มกินหญ้าข้างทางนะครับ เอาดิ เอา คุณยายจะไปอย่างเดียว
จะเดินไป
เอาก็เดินกินหญ้าไปเรื่อยๆ เนาะ ถอย
มันรู้ทางกลับบ้าน
เอา ขายของอะนะ เอาจับดีๆ ก็อย่างนั้นแหละเนาะ เอา นี่นะครับผมเดินมากินหญ้า ถอย ถอย ดู จะเดินเล่นหรือจะเดินกินหญ้าเยอะช้างนี่ ไอ้ดันยีน่าเยอะ ถอย ดูครับผม พูดไม่ฟังเลยคุณยาย จะเดินไปไหน นี่พาคุณยายมากินหญ้า ถอย สนุกไหมครับ โอ้ สนุก มันก็แข็งอย่างนั้นแหละเนาะ ได้ไม่ใส่ขายาวมา นี่คุณยายทองคำวันนี้พามาเดิน เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละครับผม เอา อยากกลับบ้านแล้ว คิดถึงคุณยาย สงสัยคิดถึงคุณยายกับหลานๆ ได้ออกมาคนเดียวนะครับ ดูกินหญ้าน่าอร่อยมากนะครับ โอ้ เลี่ยมตา อ่ะ ชูนิ้วหน่อย เออ เท่แต่ว่า นี่นะครับผม บรรยากาศยามเช้า พาคุณยายทองคำออกมา เดินเล่นกินหญ้านะครับผม หน้าบ้าน อ๋อ วันนี้ก็จะไปปลูกหญ้านะปะ ไปปลูกหญ้าเนาะครับ วันนี้ไปหาปลูกหญ้า ไปทำแปลงหญ้า ถอย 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 ถอยมวย เอา น้องไผ่บอกว่าจะไม่เป็นช่างแล้วครับผม จะมาเลี้ยงช้าง เว้ยนะ ถอย มา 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 เว้ยนะ ถอย ไปใส่ เอา
อยากพาไปเล่นน้ำ
นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ